เราต้องสวยก่อนตาย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เป็นไงบ้างเมื่อวานแผ่นดินไหว
อยู่นครอยู่ศาลายา
อ๋อ
เซ็นทรัลศาลายาวิ่งหนี
จริงเหรอคะ
กำลังจะสั่งอาหารทั้งลูกทั้งหลานทั้งน้อง
โอ้
กลัวน่าดูเลย
เมื่อวานไอด้าก็ทำผมลูกค้าอยู่อะค่ะแล้วก็เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยพอสักพักหนึ่งเฮ้ยทำไมตัวเราเซตอนแรกคิดว่าแบบเราเป็นอะไรหรือเปล่าลูกค้านั่งอยู่ลูกค้าก็บอกพี่ก็เป็นปรากฏว่าเป็นหมดทั้งร้าน
ยังคิดอยู่ ยังคิดอยู่ว่าร้านจะเปิดไหมวันนี้ก็ขับกันมาก่อน
โอ้นั่นแหละค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่
ก็ยังคิดอยู่เนี่ย คือเวลามันน้อยใช่ไหม
ค่ะ
งวดที่แล้วโทรมาจริงแต่มันไม่ได้จังหวะเขาบอกว่าเธออยู่ที่กีทาหรืออะไรนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเนี่ยใกล้จะกลับอยู่แล้วไหนๆในเมื่อดูมาเป็นไม่รู้กี่เดือนแล้ว
โอเค
แล้วพวกเพื่อนๆบอกว่าเธอไปลองก่อนก็แล้วกัน ถ้าเขามาประเทศไทยแล้วเขาจะมาลองตาม
ได้ค่ะพี่อยู่ที่ไหนคะ
เดนมาร์กค่ะ
โอ้โอเควันนี้พี่อยากจะทำสีขาวดำแบบเปรี้ยวๆเลยเนาะ
เอาแล้วก็อยากไม่ทราบว่าผมจะทำได้ไหมคือเคยดูรูปคุณอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่ารูปที่ของที่อยากได้เดี๋ยวจะให้ดูจะได้รู้ว่าแบบไหนที่ชอบ
ไหนคะ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยชอบแบบประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคได้เลยค่ะ
จะให้ดูเนี่ยคือสิ่งที่ชอบ
สบายมากเลยค่ะพี่
แล้ว
ไหนพี่เอาเปิดรูปแรกให้ด้าดูหน่อยค่ะ
อยากจะได้เนี่ยอันนี้อยากได้มากๆไม่รู้ว่า
ประมาณนี้ใช่ไหมไหนขอโทษนะคะ นี่ค่ะลูกค้าอยากได้แบบ
หน้าเราจะเป็น คือแบบเห็นเขามีจอแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยไปทางซ้ายทางขวาแต่ผมเรามันไม่ยาวไม่รู้คุณช่วย
ได้เลยค่ะ
ดูให้สวยหน่อยก็แล้วกัน
สบายมากเลยค่ะทรงนี้
ก็ไม่รู้สินะ ไม่ว่าโลกของเราจะเกิดอะไรขึ้น แผ่นดินจะไหว หรือน้ำจะท่วม ก็คงทำอะไรเราไม่ได้ เพราะความสวยต้องอยู่คู่กับผู้หญิง เกิดเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย และที่แน่ๆอย่าหยุดรวยด้วยนะ เพราะว่าถ้ารวยหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดสวยแน่นอน ปีนึงมาทำผมกับไอด้าสักทีหนึ่งก็ทุ่มให้มันเต็มที่เลยสิครับทำสีครั้งหนึ่งเวลากลับบ้านไปสีหลุดแล้วก็ยังสวย ถ้าทำสีโทนขาวๆเทาๆแบบนี้นะครับ เวลาหลุดสีก็ยังสวย ถ้าใครทำสีขาวไปแล้วเวลาที่ใช้แชมพูเยอะเกินไป สีขาวจะกลายเป็นสีเทาๆไม่ต้องตกใจครับ แค่หยุดสระเดี๋ยวมันก็ออก แต่สีขาวของใครที่หลุดแล้วเป็นสี pearl blonde นะครับ ไม่ต้องตกใจแสดงว่าคุณใช้แชมพูไม่เพียงพอ ทุกวันนี้ทำแต่สีขาวดำไม่รู้เป็นอะไรนักหนา ลูกค้าชอบกันแต่สีแบบนี้ ถามจริงๆเถอะ ไม่กลัวแก่กันบ้างหรอครับ ส่วนใหญ่คนที่มาก็จะบอกว่าหาร้านทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว ก็ไม่รู้สินะทำมันอยู่สีเดียวเนี่ยแหละ สีในวิดีโอสวยขนาดไหน สีจริงสวยกว่านี้หลายเท่า สีไหนอะนะ ลองไม่แต่งหน้าดูสิ ก็ดูโทรมกันทั้งนั้นแหละ บอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าสีแบบเนี้ยทำจะให้สวยนะ มันอยู่ที่ช่าง ถ้าช่างคนไหนบอกว่าทำแล้วดูแก่ทำแล้วดูโทรมก็คิดดูดีๆก่อนทำแล้วกันนะ ทุกสีมันมีความสวยในตัวของมัน คนที่ทำสีขาวดำแบบเนี้ยไม่ต้องเกรงใจใครหรอกนะทำไปเลย เราไม่ได้ทำสีเพื่อให้ใครมาชอบ อย่ามามัวยึดติดอะไรแบบเดิมๆ คำว่าเดิมๆ พูดบ่อยๆ ยังรู้สึกน่าเบื่อเลยสำหรับใครที่ปล่อยหงอกธรรมชาติได้แล้ว แต่ว่าดูโทรมดูไม่เก๋ก็มาเติมไฮไลท์แบบนี้ได้นะครับ ผมขาวธรรมชาติของคุณยังสวยได้อีก สวยกันให้สุดแล้วลืมเติมโคนกันไปได้เลย